ถือว่ามันเป็นของคงก็ไปเรียน
คงคืออะไรผมไม่เข้าใจความหมายทางอีสาน
ความเหนียวปืนยิงไม่ออก
อ๋อคงกระพัน
อย่างนี้ คงกระพัน แล้วทีนี้อาจารย์บอกว่าถ้าได้ของนี้ไป คนก็ยิงไม่เข้า ปืนก็ยิงไม่ออกฟันก็ไม่เข้า
แล้วจริงไหมแล้วจริงไหม
จริงครับ จริงเพราะผมแต่ก่อนเป็นนักเลง
พี่ครับพี่พี่มือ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 ถือ
ไปปล้นลักหมดเลยทุกอย่างแต่ก่อนผมแสวงหา
อ๋อ
ของดี
ตาเป็นโจรมาก่อน
แล้วก็เราจำเนิน
แล้วข้าวมันเข้าเข้ายุ้งจริงไหม
เขาจริงๆแหละ
บ่มันมายังไง
ก็ พุทธังสูบธรรมังสูบสังฆังสูบ
อืม
โอมสูบสูบข้าสูบพญาฝูงนี้มาหมดแล้วอย่าให้คนปากได้ให้ระงับดับจิต
อืม
เราก็ยกยกไข่ตั้งไว้พอตื่นเช้ามาเราขึ้นไปข้าวมันก็เต็มถังพอดีเราก็เทเอาอีกพรุ่งนี้อีก
อืม อืม
มันก็ไปเรื่อยๆจนเป็นเศรษฐีได้
อืม
ถ้าถือไม่ได้ก็กลาย
อืม
เป็น
แต่ข้าวมันก็มาจริงๆโอ้
ผีปอบ มาจริงๆมีมีสองอย่างเต็มกระด้งกับเต็มถัง มันมีสองอย่าง กระด้งกับกระด้งพัดเข้าของเราแหละ เอาไปวางไว้
อะไรครับสีแดง
สีแดงก็เลือดเราเนี่ยแหละเนาะ
ครับ
อืม
อ่อนแก่อย่างนี้แบบ
อ่อนแกเนี่ยนะสีแดง
อืม สีแดง
ครับ
แล้วตัวที่มันแก่แก่มาก
ถ้า แก่มากๆถ้าถ้าถ้าบางตัวไม่คุ้มก็จะเห็นรูปของเจ้าของเลย
ๆอืม
ถึงขนาดนั้นนะครับ
แล้วบางคนเห็นเป็นสีเขียวนี่คือ
สีเขียวคือแสงแสงเรากำลังกำลังเริ่มจะ การการกระทำเรากำลังเริ่มจะ
อืม
จะพลาดแล้วนะ
ครับ
ผมผมรู้สึกตัวว่าผมพลาดตอนไป ไปขึ้นเอาของคนอื่น เพราะอาจารย์ไม่ได้สั่งอย่างนั้น
อืม
แต่ผมมือมันเป็นของดีก็ใช้ใช้เกินครูแล้วทีนี้
อืม
มันก็ได้ เจาะเจาะพอตลับที่เพิ่งใส่ แล้วก็ปิด
ปิดยังไงครับ
ก็ปิดก็เอาเอา ใบอะไรก็แล้วแต่ปิดไว้
อืม
หรือเอา
แล้วคนอื่นมาเห็นไหมได้เห็นได้ไหม
ไม่ได้
อืม
เขามีเคล็ดลับอย่างที่ผมบอกว่า ของนี้ไม่ใช่เห็นง่ายๆหรอกครับ
อืม
จะปรากฏตัวให้ไม่ไม่มีทาง
อืม
เพราะเจ้าของ เคล็ดลับที่สุด
อืม
อืม
สามารถลอยได้หายได้ก่อน
อืม จะไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นคนนี้เป็นคนนี้มีไหมคนนี้ไม่มีเขารู้หมด แต่อย่างพวกท่านมางี้นี่เขาไม่ให้ของเขาออกง่ายแล้วไม่เห็นของเขาง่ายด้วย
อืม
ผมบอกเลยนะ บางที ถ้าวัวควายอย่างนี้เนี่ยเป็นปีกระต่ายตัวหนึ่ง แล้วแต่ครูเขา
อ๋อมันจะค่อยๆมันจะค่อยๆกินใช่ไหมครับ
เขาบน ใช่
จะค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิดนะปีหนึ่งก็จะเริ่มตายตัวหนึ่ง
อ่า เป็นปี
ตาแล้วแล้วถามถามหน่อยแล้วแล้วไอ้ที่บินออกที่ชาวบ้านเขาถ่ายได้เนี่ยตกลงมันมีเจ้าของไหมหรือยังไง
อย่างอย่างวัว มันสองอย่างครับ
ครับ
สองอย่างหนึ่งไร้ญาติสองมีเจ้าของ
อืม
ตัวที่มีเจ้าของก็เจ้าของไม่ดูแลหิว
อืม
ก็ต้องออกไปหากิน
ครับ
ครับอย่างที่เคย ไปหาส่องปลาส่องในไปเห็นเนี่ย ไปกินกบกินปลา มันมีหลายอย่าง กินกบกินปลาชอบกินของดิบ
อืมแล้วเวลาเจ้าของเขาซ่อนเนี่ยอย่างตามทุ่งนาเนี่ยเขาไปซ่อนยังไงครับ
บางทีก็ไป
เราไปหาเจอไหมเราไปหาดูได้ไหม
ได้ บางทีก็ มีรูโพรงสมัยโบราณเอาไปวางไว้
อืม อืม
กับกับโพรงนั่นแหละ
เขาก็เลยเรียกผีโพง
อ่า เอาไว้กับโพรง
อืม
บางทีก็ ถ้าไม่มีที่อยู่จริงๆอย่างผมอย่างนี้วายทุกอย่างจะต้องไปไถ่ถอน อืม ต้องไปไถ่ถอน บางคนเราธรรมดาธรรมดา สลับที่พึ่งโยนใส่กองไฟปุ๊บมันโดดตุ๊บออกมาอีกนะมันถึงขนาดนั้นนะ
อืม
เอาไปโยนทิ้งโยนมันก็กลับมาอีก มันเหาะได้ก็ไสยศาสตร์ จนเห็นรูปคนนั้นเขาเรียกว่ามันกลายแล้ว คือเราถือมาหลายปีแล้วทีนี้มันผิดครูเขา
อืม
เนาะถ้าพูดตามหลักการก็ว่าเกินครู
อืม
ทีนี้บางตัวไม่ไม่ไม่สนิทมันจะกลายออกเป็นเป็นเป็นรูปร่างของเจ้าของเลย
อืม
เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
อืม
อ้าวเราต้องทำไงต่อครับถ้ามันเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นก็อย่างอย่างน้อยก็ร้ายบางทีก็ถูกอาจารย์เข้ามา อย่างอย่างที่หมอปลาเนี่ยมาจับ อืม
ต้องมาจับ
จับ จับบางทีเขาก็ โยนใส่กองไฟบางทีเขาก็ทุบ เจ้าของนั้นก็ตาย
เจ้าของหมายถึงว่าตัว
อืม
เจ้าของที่เจ้าของนวดนั่นแหละ
คนเลี้ยง
อืม
ก็คือคนเลี้ยงใช่ไหม
คือคนคนที่เรียนเนี่ยจะตาย
อืม
เวลาเรียกว่าถามเพื่อนอะไรกันนี่ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น
อืม
เลือดตกค้างบางทีมันก็โอกาสมันก็เข้าเลยแหละ
อื
มันเข้า
ม
ในคนเลยแหละ จนอาจารย์เขามาผูกมามัดแล้วก็แทง
อืม
แทงหาจิ้มเขามีคาถา จิ้มจนบอกว่าเป็นใคร ชื่ออะไรบอก ไม่บอกไม่ปล่อยนะมึงตายแล้ว อาจารย์เขาก็ขู่เขาก็บอกชื่ออย่างนั้นอย่างนี้อ่ะถ้างั้นก็เอามาทำไมโกรธเขาด่าอย่างนั้นอย่างนี้ โกรธเขาไม่ให้ขอนั้นขอนี้เขาไม่ให้ ก็โกรธก็อยากมากิน พอเขาแทงหมดแล้วเขาก็ปล่อยออกไปไอ้คนที่เจ็บก็เหมือนอย่างบ้านบ้านบ้านน้องมาแซวนะ เออพอพอเขาปล่อยเราต้องทำลาบทำก้อยแบบดิบๆลาบเลือดอย่างเงี้ยไปสังเวยตรงนั้นเดี๋ยวก็คำคำมือมือจะออกมาเลย
อืม อืม
เพราะเพราะอะไรยาก
อืม
ไม่มีใครบังคับแต่ถ้าของมีเจ้าของไม่เห็นเขาง่ายหรอกครับ
แล้วมันมีบทสวดให้มันออกไหมหลวงเมตตา
มันมันอยู่กับ คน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 ปกครองอีก
เจ้าของ อืม
ถ้าตุกจิกในใจปุ๊บ เขาก็ต้อง มันเป็นสื่อนะครับมันเป็นสัญญาณ เป็นสื่อถ้า ถ้าเราเราเราเคยสังเกตตรงตรงตรงหัวใจเวลาหัวใจมันตึกตักอย่างนี้ทางนู้นนั่นแหละเราก็ต้องต้องบอกเขา พุทธังระงับธัมมังระงับสังฆังระงับ
อืม
อย่ามันก็อยู่แค่นั้นแหละนี่แหละวิธี
อืม
พาไปเที่ยวเหมือนกัน เปิดนะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิด เหาะเหินเดินอากาศไปไปเที่ยวเสร็จนั่นนะ ไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วกลับมาเองเหรอ
กลับมาเองก็ได้ ออกไปได้
เรียกเรียก เรียกกลับก็ได้
กลับก็ได้ เวลาเวลาเขาออกเจ้าของเองเพราะว่าเขาหิว
อืม
พวกกินไก่ กินคนกินหมูกินหมาพวกนี้ สัปดาห์ละเดือนละ แต่ถ้ากินของใหญ่เดือนปีละครั้ง
มันกินคนด้วยบ่ ฮะตากินคนด้วยบ่
กินทั้งคน
เออ
แต่ก่อนท่านเกิดไม่ทันนะครับ แม่บ้านอยู่ไฟอย่างนี้อยู่กรรมใช่ไหมใช่ครับ
แล้วการเลี้ยงผีของตาเลี้ยงยังไงอ่ะ
ของผมนั้นกินทอง ทองทองทองใบ ทองที่เขาปิดทองพระ
อ๋อให้ผีมากินทอง
ครับเอามาม้วนให้แข็งๆแล้วก็เวลาเขาเวลาเขาหิว
ทำให้ดูได้ไหมทำดูได้ไหม
เขาจะ
อยากเห็นวิธีการเลี้ยงผีมากเลย
มันมันมันหมดแล้วเจ้าของมันไปแล้ว
ไม่เอาสาธิตทำให้ดูไหม
มันมันมีไม่มี ไม่มีทอง ทองทองใบทองใบเอามาม้วนม้วนแล้วเป็นแข็งๆเหมือนเหมือนตะปูเข็มนะครับทีนี้เมื่อเวลาเขาอยากกินเขาจะระเบิดตุ๊บ แล้วเขาจะเดือดผุดผุดผุดเราก็เอาทองนี่แย่เข้าไปปุ๊บเยี่ยวเขาจะหยุดเดือดเลย
ผีไม่กินทองอ๋อ
นี่นี่ซากเก่า ตลับนี้เราจะพาเหาะ เป็นแสงไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดมหน่อยนะ
มันมันหมดแล้วครับเหลือแต่ซาก เจ้าของหรอกครับ ไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรหรอกซากเฉยๆครับ
อันนี้คือซากตลับ
ในอดีตผม
ที่ว่าตาเคยเลี้ยงผี
ใช่
ทำไมอ่ะแล้วตอนนั้นลูกยังยังอยู่ไหมตอนนั้นน่ะ
ลูกคนแรก
ตัว
คือคือมันกินในท้องเลยครับ
อ๋อตาย
สามเดือน
อ๋อคือคือเมียตั้งท้องแล้ว
ว่าสงสัยจะเผาตลับนวดของของพ่อนี่แหละ เพราะหนูเห็นเวลากลางคืนมันจะออกแสงเขาว่าอย่างนี้ สามีภรรยาพูดกันนะ แต่ก่อน ออกแสงในก่อนที่เราปฏิบัติไม่ถูกตามที่ครูบาอาจารย์สั่งมา เราเกินครูมันก็กลายได้ผมคิดไปอย่างนี้
เขาสั่งว่าไงครูบาอาจารย์สั่งว่าไง
เวลาเวลาเวลาเขาเวลาเขาหิวนะครับเขาหิวมันจะพุ่งออกพอปุ๊บอย่างนี้มันจะเดือดเดือดเลย
คือฝาจะเด้งออกมาเองเลยใช่ไหม
ครับเด้งออกมาเลยทีนี้ทีนี้ของมันก็เดือด เดือดเลยผมเองก็ต้องหาแผ่นทองมาม้วน
ทองทองจริงมันกินไหม
ทองจริงแหละนี่
ไม่มันทองจริงมันกินไหม
ทองทองใบทองใบทองใบ
ทอง
มาม้วนปุ๊บก็สาธุครูบาอาจารย์พอจิ้มเข้าไปปุ๊บมันหยุดเดือดเลยมันจะออกสีใสๆเลยทีนี้ตลับนวดมันออกสีใส
ไม่ตาตา
ๆโทษนะครับ
ไม่เป็นไรตาไม่ไม่ตา
ครับ
แต่ และไอ้นี่คืออะไรอ่ะไอ้ตาเป็นโจรอ่ะทำไมตาไม่รวยไม่มีบ้านคฤหาสน์อ่ะ
แต่ก่อน ไม่เหมือนอย่างทุกวันนะครับท่าน
ตาไปปล้นอะไรก่อนอนุญาตปล้นอะไรเมื่อก่อน
แต่ก่อนสามร้อยบาทแพงที่สุดนะครับแต่งงาน
แต่งเมียสามร้อย
สามร้อยบาท
โอ
เดี๋ยว้นี้พันห้านะ
เข้าห้องนั้นก็หอบเข้าห้องนี้ก็หอบพอหอบได้มาแล้วผมก็ลงเอากลับนวดใส่ถุงเปิด
ก็เหมือนว่าตาเรียนเนี่ยและตาไม่เชื่อครูที่เขาสอนมา
ใช่ใช่ถูก
เราใช้วิชาเนี่ยในทางที่ผิด
ครับ
ซึ่งตาก็ยอมรับ
ยอมรับครับ
แล้วตาก็ทำให้ทุกวันนี้ชีวิตก็โดดเดี่ยว มันเหมือนเป็นกรรมไหมตา
กรรม
ตาลองสอนคนเลยนี่ว่าเนี่ย ทุกคนห้ามกินของในบ้านเขาเนี่ย เพราะมันมียาสั่งจริงไหม
แต่ก่อนมีจริงครับ แต่ก่อนมันมีมันเป็นขั้นตอน
อืม
ยาสั่งมันมีทุกอย่าง จะทำแบบ ถ้ากิน หรือจะเอาแบบสั่งอะไร ถ้ากินหอยคนนั้นก็ตายอย่างนี้ผมตาย โพงนี้ก็ไม่มีใครรักษามันก็ลอยไปเอาไว้ว่าไรญาติ
ลอย คือ คือเจ้าของตายเนี่ยมันก็ออกของมันเองด้วยใช่ไหม
ออกหากิน
ครับ หากินเอง
หากินเอง
หากินอะไรมาได้ไปกินปูกินปลาไปกินเป็ดกินไก่ไปสารพัด
เอาแต่แล้วในกรณีและในกรณีที่
ไอ้คุณนะ
เอาผ้าถุงจับ
ครับ
แล้วเอาเอาผ้าถุงจับยังไงอ่ะขออนุญาต
ก็เห็นแสงผมเอาผ้าถุงห่มปุ๊บเงียบปุ๊บเอาเลยแล้ว
มันจะเป็นตลับ
อ๋อใช้ผ้าถุง
ก็มันเป็นตลับอย่างนี้ดิ
อ๋อพอคุมปั๊บมันก็จะเจอไปตลับ
ครับ พอจับได้ปุ๊บ
ผ้าถุงมันก็กลายเป็นตลับอย่างนี้เหรอ
มัด มัด ตลับนี่แหละมันพาเป็นออกแสง
ไม่เหมือนว่าผ้าถุงครอบตลับนั่นอ่ะ
เออตลับนี่มันออกแสงมันสามอย่าง
แล้วตาไปเรียนมาจากไหนเขมรเหรอ
มาจากสุขันสุขันเอามาจากเขมร
อ๋อคือสุรินทร์ที่มันอยู่มันอยู่ติดกับเขมร
ครับ
ก็เหมือนว่าวิชาเขมรใช่ไหม อ่ะแล้วเห็นน้องว่ามันมีตลับอะไรอยู่ตลับนั่นคืออะไร
ตลับที่ของของเก่าครับคือซากซากของผมเอาตลับนวด ตลับของ ของนวดโพง
ของผีโพงเนี่ย
ครับ
แต่ในตลับนี่มันมีผีไหมไม่มีแล้ว
ไม่มีหมดแล้วผมเอาไปลอยน้ำหมด
แล้วผีมันไปจริงไหม
ไปหมดเลย
แล้วทำไมชาวบ้าน